สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพากินพาแอ่ว มาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนได้หยังกิน
สวัสดีครับ
โอ้โห เสียงก็ไวแท้มื้อนี้
วันนี้ไปธุระมา เมื่อย
ไง
เลิกงานมายังไปทำธุระต่ออีก ตั้งแต่ 9 โมง กำลังกลับมาเนี่ย
ได้หยังกินมื้อนี้ ป๊าด ปลานักเลงตัวนี้
ปลาเกม
ปลาขี้โกะ <laughs> อิหยังนี่ หมกปลาดุก
ออกปลาดุก
ออก เขาเอิ้นออกเด้อ โอ้ อาหารฝรั่ง
แน่นอนครับ วันนี้ลดตั๋วลงมากินอาหารฝรั่งสักวันวะ
เดี๋ยว อาหารฝรั่งคือเป็น <laughs> อาญะ
ลดตั๋วลงมากินกับข้าวฝรั่ง
กับข้าวพ่อใหญ่อ้วน
โอ๊ย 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 มันประเด็นหนึ่งว่ะ
บ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำติมื้อนี้
มีน้อยเดียว ไข่สองหน่วยนั่นหว่า ต้องเงินกินหมดทุกน้ำมากะ ไปอีกมากะ
โอ้
นะ มากินกันเด้อครับนะ
อีหยัง
น้ำสมุนไพร
โอ้โห ขาดบ่ได้เลยเนาะ
ลงทุนไปเยอะแล้วอ่ะ ถอนมาได้แล้ว
ผัก ขนมเส้นก็มีเด้อจ้า น้ำยามื้อวานแล้วทันได้หมด ถ้าสิกินก็อุ่น ก็สินั่งได้เนาะพ่อใหญ่อ้วน
เก้าอี้ประจำตำแหน่งบ่มีจ้ะ เหนื่อยอ่ะ วันนี้ไปคุยธุระเหนื่อยมากอะ
เมื่อคืนไปไสมาแหน่
เมื่อคืนไปไหนอะ ไปพระราม 3
ที่เดียวบ่
ไปพระราม 3 ที่เดียว แล้วก็ไปฮับของฉะเชิงเทรา เอาลงบางบัวทอง
ทันได้นอนเด้อพี่น้อง มาฮอดก็มาทอดปลา ปลาเค็ม ปลาหัวขาด ปลาขี้โกะนะจ๊ะ กินข้าวฟ้าวๆ เพราะว่ามาฮอดห้องก็สายละ บ่ทันรถกับข้าว รถกับข้าวมันก็มาแต่เช้าเนาะ คันมื้อใดทันกับข้าวก็สิมีแนวเฮ็ดสู่พี่น้องกิน มื้อใดเมื่อยๆ อ่อนล้าก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ พ่อใหญ่อ้วนบ่หิวข้าวปานใด มื้อนี้คือสิเมื่อย นั่งแนมกับข้าว ซอม คือแม่นย้านพี่น้องมากินนำ เลยซอมบ่
นั่งผ่อก็พอแล้วกัน มันจะหมดกิน มา กินข้าวก่อน มากินได้เนี่ย
ต้องบ่ค่อยอยาก
ไปกินหมดแล้วจะไปให้ไหน
เดี๋ยว
จ้อนสุกกำเนิดก็หมดแล้วนะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชม บางเทื่อช่องพากินพาแอ่วกะไปตอบคอมเมนต์ช้าแหน่กะอย่าว่ากันเด้อจ้า บางเทื่อมันเลิกงานมามันอ่อนล้าอ่อนหยังแหน่กะ มันก็คือว่าแหละเนาะจ้าเนาะ เวลาบางเทื่อมันก็บ่ตรงกัน แต่ที่แน่ๆ ก็ขอบคุณหลายๆ คอมเมนต์มาเล่นนำกันเนี่ย โอ้ บางเทื่อตอบคอมเมนต์นี่ดีใจเด้ บางเทื่อเอิ้นกันมาเบิ่งเด้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง คุยกันก็ม่วนเนาะจ้ะเนาะ
ดีใจ
ดีใจที่มีเพื่อน
ดีใจที่มีคนคอมเมนต์
เพิ่นติดตามบ่ติดตามก็บ่ฮู้แหละ ว่าแต่เพิ่นคอมเมนต์มาเล่นนำก็ม่วนเนาะ บางคนก็เข้ามาเป็นหมู่ มาให้กำลังใจก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้พากินพาแอ่วก็สิบ่ได้ไปไหนเนาะจ้ะเนาะ งานบ่ค่อยได้หยุดเลยจ้ะ ใกล้ปีใหม่นี่ก็ ผู้ลางผู้ลางคนก็สิเตรียมตัวไปบ้านปีใหม่เนาะ แต่ว่ากินพาแอ่วนี่หมดสิทธิ์เด้อพี่น้อง เมือบ้านเทศกาลนี่บ่ได้กลับนำเพิ่นดอกจ้ะ พุ้นแหละ หลังปีใหม่หั้นแหละจ้ะ ผู้ใดเพิ่นได้กลับก็ โอ้ย ม่วนๆ
เจอกันงานบ้านแฮดกับงานพระธาตุนาดูน
<laughs> เอาอีกแล้ว งานบ้านแฮดอีกแล้ว
เจอกันแน่นอน
<laughs> งานประจำปีเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดผู้ใดคนสิบ่ฮู้จักเนาะ แล้วใกล้ๆ มื้อเดี๋ยวสิอัปเดตอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ พ่อใหญ่อ้วน
เนี่ย เพลีย วันนี้เพลียมาก เดี๋ยวผมจะกินข้าวแล้วครับ หมดเป๊กนี่ก็จะกินข้าวละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ